สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการที่นี่นครนนท์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา 28 มีนาคม ก็เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ เลือกตั้งนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี เราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติเห็นชอบ แผนการจัดการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีนครนนทบุรี ซึ่งกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 โดยตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา มีประชาชนออกมาใช้สิทธิการเลือกตั้งต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ตลอดทั้งวันของการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 โดยการเลือกตั้งในครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนมีทั้งสิ้นกว่า 198,585 คน และมีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้นจำนวน 73,858 คน คิดเป็นร้อยละ 37 ค่ะ
เลือกตัวแทนเข้าไปรับใช้มวลชน ดูที่ตัวตนอีกนโยบายเสนอ เลือกผู้นำที่ทำเพื่อฉันและเธอ หาให้เจอคนดีมีคุณธรรม
มีอุดมการณ์
และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้นะคะ จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของการทำงานของพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรี ในวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีที่ผ่านมาค่ะ และสำหรับช่วงหยุดยาวนี้นะคะ สงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิด ขอให้ทุกท่านเที่ยวสงกรานต์นะคะ อย่างปลอดภัย อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เลือกตัวแทนเข้าไปรับใช้มวลชน ดูที่ตัวตนอีกนโยบายเสนอ เลือกผู้นำที่ทำเพื่อฉันและเธอ หาให้เจอคนดีมีคุณธรรม
มีอุดมการณ์มีการศึกษา มีปัญญา ไม่พาบ้านเมืองตกต่ำ มีความจริงใจบริสุทธิ์ยุติธรรม มีความงอกงามในพระศาสนา
ไม่ทิ้งประชาชน ไม่ก่อโกยโกงกิน ไม่โบยบิน หลบลี้เมื่อมีปัญหา กล้าสู้กล้าชน ยามใดหากมีภัยมา กล้าเสียสละ นำพาบ้านเมืองก้าวไป